เราจะมาผัดพริกแกงถั่วกินกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่มีถั่ว แล้วก็จะมีพริกแดงก็หอมสดหน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็จะมีพริกแกง ไก่ สะโพกหนึ่งเราจะใช้พริกแกงประมาณร้อยหนึ่งถ้ามากกว่านั้นมันก็จะเผ็ดแล้วก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมีผงปรุงรสมีน้ำปลาซอสหอยนางรมแล้วก็จะมีน้ำตาลกับผงชูรสหน่อยหนึ่งแล้วก็จะมีน้ำไว้สำหรับเติม อันนี้ก็จะขาดไปอีกสองสามอย่างขาดไอ้ ใบโหระพาแล้วก็กระชายหั่นแล้วก็จะมีเม็ดพริกไทยอ่อนพอดีสั่งแล้วไม่ได้มา เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยเราก็ตั้งกระทะแล้วน้ำมันใส่แล้วพริกใส่ลงไปคั่วแต่ให้เหลืองหอมเจ้าแล้วเราก็จะเอาไก่ ใส่ลงไปแล้วก็เราก็จะเอาถั่วใส่ลงไปแล้วเราก็จะเอาน้ำเติมลงไปสักสามกระบวยตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าใส่ถึงใส่น้ำลงไปเดี๋ยวพวกไก่พวกถั่วพวกอะไรพวกผักต่างๆมันก็จะดูดน้ำแห้งแล้วเราก็ลองชิมดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงเราก็มาเติมน้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปช้อนครึ่งเติมผงปรุงรสครึ่งช้อน ผงชูรสครึ่งช้อนแล้วก็เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปสองช้อนทีนี้เราก็คั่วคั่วคั่วดูว่าถูกใจไหมอะไรไหมแล้วเราก็ลองชิมดู ว่ามันถูกใจหรือเปล่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาหอมสดกับพริกแดงที่เราหั่นเสี้ยวไว้ใส่ลงไปคั่วคั่วให้สุกก็ใช้ได้ ไอ้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ ถั่วผัดพริกแกงของเราธรรมดาถ้ามีตรงนี้ถ้าใส่ใบโหระพาด้วยจะหอมมากเป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ ถั่วผัดพริกแกงของเรา